สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับร้านจัดจำหน่ายแผงโซล่าเซลล์แล้วก็เป็นปั้มน้ำโซล่าเซลล์นะครับมีทั้งระบบ DC ล้วนๆนะครับแล้วก็เป็นระบบ AC/DC สามารถสอบถามสเปคเพิ่มเติมได้เลยนะครับตัวนี้มาพบกับสินค้าใหม่นะสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวใหม่ของแบรนด์ Handuro นะครับก็คือเป็นปั๊มเพลาลอยนะครับเป็นรุ่น DC Brushless นะครับเป็นรุ่นมอเตอร์ DC Brushless ตัวนี้ครับเป็นปั๊มเพลาลอยเป็นของแบรนด์ Handuro นะครับตัวนี้เป็นปั๊มเพลาลอยนะครับก็คือคล้ายๆกันกับปั๊มหอยโข่งนะครับแต่ตัวนี้มันจะมีลิ้นปิดเปิดด้านหน้านะครับนี่แบบนี้ครับตัวนี้จะมีลิ้นปิดเปิดก็คือเรากรอกน้ำครั้งเดียวนะครับแล้วก็จะไม่ต้องกรอกน้ำอีกนะครับก็จะใช้งานง่ายสะดวกสำหรับลูกค้าที่สามารถเอาท่ออ่อนไปหยอดดูดน้ำได้เลยเดี๋ยวเราจะพามาชมสเปคนะครับสเปคปั๊ม Handuro ตัวนี้ตัวใหม่นะครับเพิ่งออกใหม่รุ่นนี้ก็จะเป็นรับประกัน1ปีนะครับ head น้ำก็อยู่ที่ 25,000 ลิตรนะครับก็คือ25 คิวนะครับสเปคส่งสูงก็คือ23 เมตรนะครับตัวนี้เป็นรุ่นไฮโวลต์ตัวนี้มาพร้อมกล่อง control ไฮโวลต์ตัวนี้ต่อประมาณ 6 แผงนะครับ 4-6 แผงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นไฮโวลต์ผมรุ่น 1,500 วัตต์ผมก็แนะนำที่ต่อ 6 แผงไปเลยจะทำงานได้ดีนะครับขนาด 1,500 วัตต์ท่อ outlet ท่อดูดท่อส่งนะครับขนาด 2 นิ้วครับตัวนี้ครับรับไฟของแผงได้ถึง 430 โวลต์นะครับกล่อง control ตัวนี้จะมีระบบตัดน้ำแห้งในตัวครับแล้วด้านหลังกล่องนะครับจะมีพัดลมด้วยนะครับตัวนี้เป็นกล่องระบายความร้อนรุ่นไฮโวลต์ตัวนี้นะครับตรงนี้เราสามารถกรอกน้ำเข้ามาที่ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับส่วนด้านหน้านี้เราก็จะมีที่ต่อสายยางนะครับตรงนี้ ได้เลย ต่อสายยางได้เลยครับแล้วก็ตัวนี้ครบชุดแบบนี้นะครับราคาเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 10,300 บาทนะครับตรงนี้ครับ 10,300 บาททั้งหมดนี้เลยพร้อมอุปกรณ์แบบนี้นะครับเราจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับจะมีลูกลอยให้ด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับก็คือจะมีใบรับประกัน1ปีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ไขควงหางปลาเทปพันละลายแบบนี้นะครับไปให้ในชุดนะครับพร้อมกล่อง control ตัวนี้อยู่ที่ 10,300 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็โทรมาสั่งซื้อได้เลยครับร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่ครับหรือลูกค้าอยากให้เราประกอบตู้ให้ด้วยใส่เบรกเกอร์ใส่ surge ให้ด้วย ได้เลยครับเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือสั่งทางร้านประกอบใส่ตู้เหล็กแบบนี้เป็นตู้เบอร์ 2 แล้วก็พร้อมกับเบรกเกอร์และก็ surge กันฟ้าผ่าเราจะมีสายแผงดำแดงไปให้ด้วยนะครับอย่างละ 5 เมตรแล้วก็จะมีสายดินแล้วก็แท่งกาวแล้วตัวปั๊มเราก็จะต่อสายไฟให้ด้วยอีก 10 เมตรนะครับราคาทางชุดประกอบแบบนี้จะอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ราคาก็คือประกอบตู้แบบนี้เลยอยู่ที่ 12,500 บาท แล้วก็เฉพาะปั๊มลูกค้าไปต่อเองนะครับ ตรงนั้นจะอยู่ที่ 10,300 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 087-652-8007 นะครับหรือว่า add ไลน์ก็จะเป็น ID Line นะครับเป็น Line Official ก็อยู่ที่ @psc888 นะครับตัวนี้ครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับฝากลูกค้าด้วยนะครับครับขอบคุณครับ